เพียงเกิดมาอย่าแค่ว่าได้มาเกิด เพียงมนุษย์สุดประเสริฐเลิศกว่าพอง ยิ่งทะนงทั้งหลงตนจนลำพอง ไม่เคยมองตรองให้ดีถึงที่มา จงเร่งสร้างความดีเข้าที่เถิด จะบังเกิดผลกรรมนำความหวัง ร้อยรสธรรมเก็บไว้เป็นพลัง หากพลาดพลั้งตั้งสติตรีตรองความ กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง เก้าลักษณะนิสัยของผู้หญิงวาสนาดีมีบุญมาก ท่านผู้ฟังครับ และก็มักที่จะได้ยินคนพูดถึงบุญกันบ่อยๆ และเท่าที่สังเกตนี้ คนที่ทำทานมากก็อาจจะยังไม่ใช่คนที่มีบุญมากเสมอไปครับ สำหรับตนเองแล้ว คนที่มีบุญมากก็คือคนที่เขาสบายใจ ทุกข์ใจได้ยาก คนที่สามารถจ่ายค่าอาหารในร้านดีๆ แต่ก็ยังปล่อยให้ตัวเองหงุดหงิดกับบริการ หรืออะไรที่ไม่ได้ดังใจ นั่นก็อาจจะเรียกได้ว่าเป็นคนที่มีสตางค์มาก แต่ก็ยังไม่ใช่คนที่มีบุญมากครับ แล้วถ้าจะถามว่าคนที่เขามีบุญมากจริงๆนั้น ควรที่จะมีลักษณะนิสัยอย่างไร ก็คือควรที่จะเป็นคนที่อยู่ง่ายกินง่ายครับ ปรับตัวได้ง่าย ไม่ค่อยจะถือสากับอะไรมากมายให้ทุกข์ใจ ก็เพราะคนที่มีบุญจริงๆนั้น ก็มักที่จะไม่ค่อยถือตัวถือตน ไม่คิดว่าตนเองพิเศษอะไรกว่าใคร แต่ทว่าในทางตรงกันข้ามนั้น เขาก็มักที่จะรู้สึกขอบคุณในเวลาที่ใครได้ทำอะไรให้ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ ผู้ที่จะชื่อได้ว่าเป็นผู้มีบุญจริงๆนั้น ก็คือจะรู้สึกตนว่าเป็นคนโชคดี แม้ถึงคราวที่จะต้องประสบกับเหตุการณ์ที่ไม่ดี แต่ก็ยังที่จะเห็นเป็นบทเรียน หรือยังพอเห็นด้านดีได้อยู่ และก็อยากที่จะขออนุญาตให้ได้เข้าใจกันอย่างนี้ครับว่า คนที่เขามีบุญนั้น ก็ไม่จำเป็นครับว่าจะต้องเป็นคนที่มีอะไรเพียบพร้อมหรือดีพร้อม ก็อาจจะเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่พอมีพอกิน หรือก็คือคนที่พออยู่ได้ไม่ขัดสน พอเลี้ยงตนไม่ลำบาก และถึงกระนั้นเขาก็จะไม่รู้สึกว่าต่ำหรือสูงกว่าใคร หรือดีกว่าใคร หรือว่าจะเลวกว่าใคร ฉลาดกว่าใคร หรือโง่กว่าใคร แต่ทว่าเขาก็จะให้เกียรติกับคนทุกคน และเชื่อว่าหลายๆท่านนั้นก็คงอาจที่จะยังไม่รู้ว่าผู้หญิงที่เขามีบุญเขาจะมีลักษณะแบบไหน ก็ไม่แน่ครับว่าตัวของคุณเองก็อาจที่จะมีเหมือนกัน และนี่ก็คือเก้าลักษณะนิสัยของผู้หญิงที่เขามีบุญมากครับ ผู้ใดที่มีลักษณะนิสัยเช่นนี้ ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทอง มีความมั่งคั่ง ก็ลองมาพิจารณาจากทั้งเก้าข้อนี้ดูครับ ว่ามีอะไรกันบ้าง ลักษณะนิสัยของผู้มีบุญมากในข้อที่หนึ่ง ก็คือคนที่อดทนได้ ก็เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นมันก็จะแปลสภาพให้เป็นพลังงานความเข้มแข็งตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ก็ทำให้มีความอดทนเป็นที่หนึ่ง เป็นเลิศ มีความคิดที่ไม่หวั่นไหว เห็นความสำเร็จทุกชนิดว่ามาจากความอดทนอย่างมีความสุขครับ ในข้อที่สอง ก็คือคนที่ไม่คิดที่จะทำชั่ว ก็เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นตัวควบคุมบริหาร เป็นตัวจัดการตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ทำให้เกิดความกลัว ความละอายต่อบาปต่อกรรม ความผิดน้อยใหญ่ทั้งหลาย ทั้งในที่ลับและที่แจ้ง เห็นถึงความเสียหายในหลายภพหลายชาติ เห็นถึงผลกระทบต่อครอบครัว ต่อโลก ต่อสังคมอย่างมากมายมหาศาลครับ ข้อที่สาม ก็คือผู้ที่สามารถปล่อยวางได้ ก็เมื่อเป็นผู้ที่มีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นคนที่รู้จักวางตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ไม่เป็นคนที่แบกเอาทุกอย่างที่ขวางหน้ามายึด เป็นผู้ที่สามารถปล่อยวางทุกอย่างที่เกิดขึ้นเฉพาะหน้าได้ครับ ข้อที่สี่ เป็นผู้ที่สามารถสงบได้ เย็นได้ ก็เมื่อเป็นผู้ที่มีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะเป็นสภาพให้เป็นคนที่สงบได้ เย็นได้ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ไม่เป็นคนที่ร้อนรนกระวนกระวาย กระสับกระส่ายวุ่นวาย ในสิ่งที่มันไม่เป็นสาระ ในสิ่งที่มันกำลังจะเกิดขึ้นเฉพาะหน้า และแม้ว่าจะต้องตกอยู่ในเหตุการณ์ที่เลวร้าย ก็จะเป็นผู้ที่สามารถทำใจได้ เหมือนกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ข้อที่ห้า ก็คือผู้ที่สามารถรอได้ คอยได้ ก็เมื่อเป็นผู้ที่มีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นความใจเย็น มีความยืดหยุ่นตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ไม่ใจร้อน ไม่ใจเร็ว เห็นถึงจังหวะและโอกาสของชีวิตอยู่เสมอครับ ข้อที่หก ก็คือผู้ที่ไม่เคยกลัว ก็เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นความเข้มแข็ง กล้าหาญตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ทำให้ไม่หวั่นไหวต่ออุปสรรคและปัญหาที่จะเกิดขึ้น ก็เพราะมีความมั่นใจในความเป็นผู้บริสุทธิ์ ความเป็นผู้มีบุญของตน เมื่อจะได้คิดจะทำอะไรลงไป ก็ล้วนมีกำลังบุญมารองรับทั้งหมดทั้งสิ้นครับ ข้อที่เจ็ด รู้ได้ ตื่นได้ และเบิกบานได้ ก็เมื่อเป็นผู้มีบุญ ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นความรู้ตื่นเบิกบาน ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ เป็นผู้ที่รู้ต่อความเป็นจริงของชีวิต ไม่ปล่อยชีวิตให้ตกไปในกระแสของความโลภ ความโกรธ ความหลง จิตใจก็มีความอิสระเต็มที่ ในทุกวัน ทุกเวลา ทุกนาทีครับ ข้อที่แปด ไม่จำเป็นต้องบ่น ก็เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นปัญญา ทำให้ยอมรับต่อความเป็นจริงของชีวิต ทำให้รู้เห็นและเข้าใจถึงระดับวาสนาของตน และบุคคลอื่น ความเป็นไปของชีวิตนั้น ขึ้นตรงต่ออำนาจของบุญกรรมที่ทำไว้ บ่นไปก็แค่นั้นเอง ที่ได้มา ที่มีอยู่ ที่เสียใจ ที่ไม่ได้ตั้งใจในทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ก็มีความเข้าใจเป็นอย่างดีว่า มันก็คือผลแห่งกรรมอันเป็นสมบัติของเราเองครับ และมาถึงข้อสุดท้ายในข้อที่เก้า ก็คือเป็นคนที่ไม่คิดมาก ก็เมื่อมีบุญแล้ว ผลแห่งบุญนั้นก็จะแปลสภาพให้เป็นความสะอาด ความสว่าง ความสงบ ตามกำลังของบุญญาฤทธิ์ ทำให้เกิดพลังแห่งความสงบ แห่งจิตแห่งใจ ทำให้ไม่เป็นผู้ที่ฟุ้งซ่านรำคาญใจได้ง่าย ไม่คิดให้เป็นทุกข์ ความคิดทุกความคิดก็ล้วนนำมาซึ่งความเบิกบาน ความสงบเย็นกาย เย็นใจ ไม่คิดเบิกความทุกข์มาใช้ก่อนครับ ท่านผู้ฟังครับ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของการปฏิบัติธรรมกันบ้าง ท่านผู้ฟังครับ หลายๆท่านที่ได้เริ่มปฏิบัติธรรม หรือปฏิบัติธรรมเพียรภาวนามาสักระยะหนึ่ง ก็มักจะมีปัญหาและอุปสรรคต่างๆ หนึ่งในปัญหาเหล่านั้นก็คือการที่เพียรปฏิบัติแล้วแต่ไม่เกิดความเจริญก้าวหน้าในทางธรรม ในครั้งนี้ผมจึงอยากจะมาอธิบายทำความเข้าใจเรื่องของการปฏิบัติธรรมให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ กับหัวข้อเรื่อง ปฏิบัติธรรมอย่างไรให้เกิดปัญญา ท่านผู้ฟังครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางคนไปปฏิบัติธรรมก็ยังขี้โกรธอยู่เหมือนเดิม แถมบางคนนั้นก็โกรธแรงกว่าเดิมเสียอีก ทำไมบางคนปฏิบัติธรรมมาตั้งนานแล้ว ก็ยังเป็นคนจู้จี้จุกจิก ขี้บ่นอยู่เหมือนเดิม ไม่เห็นจะมีอะไรดีขึ้นมาเลย ทำไมคนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าเจ้านาย ยิ่งไปปฏิบัติธรรมก็ยิ่งมีอัตตา มีนิสัยเลวร้ายกว่าเดิม จนลูกน้องเอื่อมละอา จึงมีคำถามเกิดขึ้นว่าปฏิบัติธรรมนั้นช่วยได้จริงหรือ ทำไมเดี๋ยวก็ไปอยู่วัด เดี๋ยวก็ไปถือศีล แต่ก็ยังเห็นเป็นคนโลภเหมือนเดิม ชอบนินทาเหมือนเดิม ท่านผู้ฟังครับ คำสอนของพระพุทธองค์ทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั้น มีจุดมุ่งหมายเดียวกันทั้งหมด นั่นก็คือเพื่อความดับทุกข์ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าคนคนหนึ่งบอกว่าศึกษาและปฏิบัติธรรมมานานหลายสิบปี และยังคงปฏิบัติอยู่ทุกวันอย่างเคร่งครัดไม่เคยขาด แต่ก็ยังเป็นคนที่ชอบดูถูกคน ยังมีปัญหากับลูกกับผัวอยู่แทบทุกวัน คนคนนั้นสมควรต้องกลับมานั่งทบทวนดูแล้วว่า การปฏิบัติธรรมที่ผ่านมานั้นผิดพลาดที่ตรงไหน ท่านผู้ฟังครับ การปฏิบัติธรรมก็เหมือนการเรียนรู้ในสาขาวิชาอื่นๆ เหมือนกับการท่องสูตรคูณนั่นแหละครับ สูตรคูณไม่ได้มีไว้เพื่อท่องอย่างเดียว แต่ต้องเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้ด้วยการปฏิบัติธรรม คือการปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์ แต่ในทางกลับกัน บางคนนั้นที่บอกว่าตนเองปฏิบัติธรรมมาอย่างยิ่งยวด แต่เมื่อในเวลาที่ชีวิตต้องประสบกับความทุกข์ กลับเอาตัวไม่รอด ไม่สามารถที่จะพาใจของตนเองออกมาจากความทุกข์ได้ แถมยังหาเรื่องทุกข์มาใส่ใจอีก ท่านผู้ฟังครับ แบบนี้ต้องหยุด แล้วลองทบทวนดูใหม่ อย่าตะบี้ตะบันดันทุรังทำไปให้เสียเวลา ท่านผู้ฟังครับ ส่วนใหญ่แล้วการที่เรามาคิดทบทวนด้วยตัวของเราเอง ผมก็ไม่อยากที่จะแนะนำสักเท่าไหร่ เพราะมันมักจะตกลงไปในร่องความคิดเดิมๆ ในที่สุดก็ปฏิบัติแบบเดิมๆ จึงทำให้เราขึ้นจากปักไม่ได้เสียที ผมก็อยากจะแนะนำให้ปรึกษาผู้รู้การปฏิบัติธรรม จำเป็นที่จะต้องมีครูบาอาจารย์แนะนำสั่งสอน และที่สำคัญที่อยากจะฝากไว้ ก็คืออย่าติดในรูปแบบ อย่ายึดติดแนวทางจนเกินไป ถ้าทางนี้ไม่ได้ ผลก็ต้องเปลี่ยน ท่านผู้ฟังครับ ในเบื้องต้นของการปฏิบัติธรรม เราจำเป็นต้องมีรูปแบบหรือแนวทางปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติไปเรื่อยๆ เราต้องรู้จักสังเกต รู้จักพิจารณา ใคร่ครวญ ทบทวนการปฏิบัติของเราว่าได้อะไรบ้างจากการปฏิบัติธรรม กิเลสตัวไหนลดลงไปบ้าง ในเวลาที่จะโกรธ รู้ตัวเร็วขึ้นบ้างไหม อย่างนี้เป็นต้น มิใช่ว่าจะเอาแต่หลับหูหลับตาทำตามเขาว่า พอมีคนถามว่าไปปฏิบัติธรรมมาเป็นอย่างไรบ้าง ก็ตอบได้เพียงว่าก็ดี ก็ดีนะ แล้วมันดีอย่างไร ท่านผู้ฟังครับ การปฏิบัติธรรมคือการลงมือทำตามพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า นามธรรมต้องใช้นามธรรมในการเรียนรู้และพัฒนา แล้วเราจะใช้นามธรรมอะไร ท่านผู้ฟังครับ ในข้อนี้นั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า ปัญญาเท่านั้นที่จะประหารกิเลสได้ เราจะต้องใช้นามธรรมที่ชื่อว่าปัญญาเท่านั้นในการขัดเกลาจิตใจ ต้องเป็นภาวนามยปัญญาที่เกิดขึ้นจากการพิจารณาใคร่ครวญจนเห็นความจริงของธรรมชาติ เห็นธรรมชาติของจิตว่าเป็นอย่างไร เห็นธรรมชาติของกิเลสว่าทำงานอย่างไร เห็นธรรมชาติของสัญญา สังขารว่าทำงานอย่างไร ทั้งหลายทั้งปวงนี้เราสามารถเห็นได้ด้วยญาณทัศนะ คือการมองเข้ามาที่จิต ศึกษาอาการของจิต ซึ่งต้องใช้ทั้งสติ สมาธิ และปัญญาในการใคร่ครวญ สังเกต ทดสอบทดลอง ที่เรียกว่าปฏิบัตินอกกรอบบ้าง ท่านผู้ฟังครับ การปฏิบัติธรรมตามรูปแบบก็เหมือนเรากำลังเดินข้ามสะพานไม้ไผ่ แรกๆต้องเกาะราวสะพานไปก่อน แต่เมื่อเดินไปนานๆ เราต้องลองปล่อยมือจากราวสะพานดูบ้าง อย่ากลัวผิด ปล่อยทุกอย่างให้เป็นไปตามธรรมชาติบ้าง หัดฟังเสียงหัวใจตัวเองบ้าง ครูบาอาจารย์หลายๆท่านจึงบอกไว้ว่าทำไปเรื่อยๆ แล้วเราจะรู้เองว่าควรทำอะไรต่อไป ท่านผู้ฟังครับ ปัญหามันอยู่ที่ว่า รู้แล้วแต่ไม่กล้าทำ ส่วนมากนั้นกลัวผิดที่จะเริ่มใหม่ ไม่กล้าที่จะทำในสิ่งที่แตกต่างไปจากแนวทางเดิมๆของตน ผิดได้ก็เริ่มใหม่ได้ ถ้าไม่ลองเราก็จะไม่มีทางรู้นะครับ ก็ขอฝากให้ท่านผู้ฟังได้นำเอาไปคิดไปพิจารณาด้วยสติด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ ท่านผู้ฟังครับ และอีกเช่นเคยก่อนที่เราจะจากกันไปนั้น ผมก็มีเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ มาฝากท่านผู้ฟังก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ ในวันนี้ผมก็ขอนำเสนอ คุณสมบัติเก้าข้อ ถ้าใครมีครบ ชีวิตของคนนั้นมีคุณภาพดีกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนทั้งโลกแล้ว ท่านผู้ฟังครับ ถ้าคุณมีครบทั้งเก้าข้อนี้ ชีวิตของคุณนั้นก็จะมีความสุขกว่าคนส่วนใหญ่ในโลกนี้อย่างแน่นอนครับ ท่านผู้ฟังครับ เคยได้ยินไหมครับว่า ต่อให้มีใบหน้างดงามเพียงใด ก็สู้รอยยิ้มของความเมตตาไม่ได้ ต่อให้มีความสำเร็จมากมายเพียงใด ก็สู้ความล้ำค่าของการทำดีไม่ได้ ต่อให้เคยเสพสุขมากมายเพียงใด ก็สู้ความสุขสงบของความสมถะไม่ได้ ต่อให้มีทรัพย์สมบัติมากมายเพียงใด ก็สู้ปัญญาของการรักษาวาสนาไม่ได้ ต่อให้มีความรู้สูงมากมายเพียงใด ก็สู้จิตใจที่ดีงามเป็นกุศลความดีไม่ได้ ต่อให้มีจิตที่รู้แจ้งลึกซึ้งเพียงใด ก็สู้รู้สละอุทิศด้วยความปิติยินดีไม่ได้ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านมีทั้งเก้าข้อนี้ แปลว่าชีวิตท่านมีวาสนาดีกว่าคนทั้งโลก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว จงขอบคุณ จงซาบซึ้ง และรักษามันไว้ให้นานที่สุดครับ โดยเก้าข้อที่ว่านี้มีด้วยกันดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่ง ในกลุ่มมิตรสหายไม่มีทุรชน คือไม่มีเพื่อนพวกพ้องเป็นคนชั่วหรือคนเลวนั่นเองครับ ข้อที่สอง ในเวลาที่ทำผิดก็มีกัลยาณมิตรคอยตักเตือน ข้อสาม มีผู้รู้เป็นมิตรสหาย ให้ความรู้ชี้นำแต่ทางที่ดี ข้อสี่ ที่บ้านไม่มีคนป่วย ข้อห้า พ่อแม่ลูกอยู่พร้อมหน้ากัน ข้อที่หก ไม่มีญาติที่ถูกขังอยู่ในคุก ข้อที่เจ็ด ไม่มีศัตรูอาฆาตมาตร้ายตามพยาบาทจองเวร ข้อที่แปด ทำการใดก็มีผู้อุปถัมภ์คอยช่วยเหลือทั้งที่รู้จักและไม่รู้จัก ข้อที่เก้า ถึงแม้ว่าจะไม่ร่ำรวยมาก แต่ก็ไม่ขัดสน มีพอกินพอใช้ ท่านผู้ฟังครับ ถ้าท่านมีครบทั้งเก้าข้อนี้ ชีวิตของท่านมาถึงจุดที่ดีที่สุดแล้ว ให้ตื่นขึ้นมาพร้อมกับคำว่า ขอบคุณทุกๆเช้า โดยการขอบคุณสิ่งที่ท่านมีอยู่ ข้าวของเครื่องใช้ ขอบคุณสิ่งอำนวยความสะดวก ขอบคุณมิตรสหาย ขอบคุณเงินที่ท่านมีอยู่ในตอนนี้ ทำแบบนี้ซ้ำๆทุกวันก่อนนอนและตื่นนอนทันที ชีวิตของท่านก็จะรู้สึกดีขึ้น สำคัญว่าเราต้องพอใจในสิ่งที่เรามีอยู่ พอใจในความเป็นอยู่ สิ่งดีๆก็จะเข้ามาหาท่านเพิ่มขึ้นในทุกๆวันครับ ก็จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังได้นำไปประยุกต์ปรับใช้กับหลักในการดำเนินชีวิต ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ มาถึงท้ายที่สุดนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคน ผู้มีหิริโอตปะ มีความละอายชั่วเกรงกลัวตบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญาณธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ จงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดรับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ